พี่น้องทุกท่านอีกคลิปของวันจันทร์ที่ 15 เมษายน 2567 เมื่อกี้ Toy Kuwan ถ่ายคลิปแรกไป เห็นภูเขาอาซาฮีทาเกะ แล้วก็ทาโคชิพี่น้องดูนะครับ อาซาฮีทาเกะคือนี่เลย เหมือนกับหุบเขาฟูจิเลย ฟ้าเปิดมาก เห็นอย่างชัดเลยครับ พี่น้องดูนี่ นี่อาซาฮีทาเกะพี่น้องดูนะครับ Toy Kuwan จะขยายใกล้ๆพี่น้องดู เนี่ยหิมะตอนนี้เนี่ยหน้านี่หิมะมันละลายนะ แต่กำลังถ่ายเพื่อให้เห็นว่าหุบเขาฮิตาชิทาเกะกับโทคาชินี่ มีตลอดปีเลยดูพี่น้องดู ดู Toy Kuwan จะขยายนะครับ นี่เลยนี่เลย โอ้โห ถ่ายไว้เป็นความทรงจำนู่นเลยครับนี่พี่น้องดูจะขยายให้ดูนะครับนี่ เรียกว่าหุบเขาโทคาชิเนี่ยนี่เลยครับนี่โอ้โหหุบเขาโทคาชิ พอมาทางนี้ปุ๊บก็จะเป็นอาซาฮิทาเกะพี่น้องดู ดูหิมะนี่หิมะ โอ้โหเนี่ยพี่น้องดูเอาอากาศที่นี่ 20 องศาตอนนี้แหละครับ แต่มันมีลม มันเย็นมากเลย <laughs> ลมเย็นมาก อากาศดี พูดง่ายๆว่าไม่หนาวไม่หนาวดู <laughs> ครอบครัว Toy Kuwan จะ อย่างว่าวัยรุ่นเด็กๆเขาชอบถ่ายรูปเขามีความสุขกับการถ่ายรูปเนาะพี่น้องขออนุญาตขยายอีกครั้งนะครับ ขยายหุบเขาโทคาชิพี่น้องดูนี่เลยหุบเขาโทคาชิเนี่ยโทคาชิใกล้ๆเลยนะครับ นี่เหมือนกับหุบเขาฟูจิเลยพี่น้องดูเห็นไหมครับ แต่ว่าไม่สูงพูดง่ายๆว่าอันดับหนึ่งคือหุบเขาฟูจิอันนี้ก็รองลงมา พี่น้องดูพอมาฝั่งนี้ปุ๊บอาซาฮิทาเกะอยู่ฝั่งนี้อาซาฮิทาเกะพี่น้องดูนะครับเนี่ยโอเคถ่ายให้พี่น้องเห็นว่า Toy Kuwan พาครอบครัวมาเที่ยวที่เมืองฟูราโนะฮอกไกโดนะครับ พี่น้องดูโอ้โห นี่แหละครับ พาครอบครัวมาเที่ยวเมืองฟูราโกะฮอกไกโด ประเทศญี่ปุ่นในวันจันทร์ที่ 15 เมษายน 2567ก่อนจากครับพี่น้องก่อนจาก <laughs> ก็จากน้องมิ้นขอเสียงหน่อย <laughs> พอแล้วเนาะ อ่ะขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย bye bye ทุกคน bye ทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ